ตอนนี้กำลังให้นักเรียน ฝึก ขับวนนะครับที่ลานดินกว้างๆนะครับเพื่อทบทวนในการหมุนพวงมาลัยเลี้ยววนทางด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีสถานที่แบบนี้ ก็ ฝึกสถานที่แบบนี้ก่อนนะครับ ลานกว้างๆ นะครับเพื่อที่จะบังคับพวงมาลัยนะครับก่อนที่จะขับออกถนนไปตามตรอกซอกซอยต่างๆ เน้นมองข้างหน้าไว้เป็นหลักนะครับ มองทางข้างหน้าไว้ นะครับ แล้วก็หมุนพวงมาลัยช้าๆนะครับถึงจุดเลี้ยวแล้วก็หมุนพวงมาลัยช้าๆ นะครับเป็นลักษณะ วงกลมนะครับ โอเคครับค่อยๆหมุนขวานะครับโอเคครับหมุน พอหน้ารถเริ่มตรงขึ้นกลับก่อนดีครับแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวาตีไฟเลี้ยวลงมองกระจกขวามีใครไหม ไม่มีนะครับมองหน้ารถเราจะวนขวาตรงนี้ อีกสัก 2-3 รอบนะ และหลังจากนั้นจะวนซ้ายกันนะครับ ระวังข้างหน้าด้านซ้ายจะออกมาไหมครับ หมุนครับหมุน นี่นะครับมือใหม่นะถ้าอยากจะ ฝึกขับรถ ในเบื้องต้นถ้ามีสถานที่แบบลักษณะนี้ก็คือเป็นลานกว้างๆแบบนี้นะครับก็น่าจะหา ลานกว้างๆแบบนี้ฝึกขับรถก่อนนะ อันนี้โอเคครับหมุนขวา ดูรถกันขาวด้วยกันขาวก็จะฝึกถอยตรงนั้นนะ เขามาไม่เอ่ย ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน โอเค ไปได้ครับไปได้ โอเคครับหลังคันสีดำนี้เราไปนะครับ โอเคไปนู้นครับหมุนขวานะดีครับเราจะวนซ้ายเหมือนกับรถที่เขาวนกันนะฝึกการขับวนซ้ายหาที่โล่งๆอย่างเงี้ยอย่างลานกว้างๆเงี้ย ฝึกหมุนเท่าไหร่นะครับ บังคับรถไปทางซ้ายก่อน โอเคตรงครับตรงเลยตามเขานะตามเขา ตามเขา เร่งเพิ่มนิดนึงตามเขาเลยนะ